เชิญครับ ขอบคุณมากครับคุณป้า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ วันนี้ศรรักจะร้องเพลงนะครับ แต่บอกว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องช่วยกันบริจาคก็จะร้องหลายเพลง
แน่นอนนะ
<laughs> ครับ ฮะ
พร้อมยัง
<laughs> ไม่ร้องละ ครับ ครับ ฮะ
พร้อมยังพร้อมแล้ว
เอา เชิญคุณศรรักก่อนครับ
ครับ กราบเรียนพี่น้องทุกท่านที่อยู่ตรงนี้
ครับ
และอยู่ทางบ้านนะครับ
ฮะ
ทุกวันแหละครับ6 โมง หลังเคารพธงชาติ เราก็จะมาชี้แจงแถลงไข
ฮะ
สิ่งที่พี่น้อง ได้ก้าวเดิน เก็บชัยชนะทุกวันทุกวัน
ครับ
อันนี้ก็ต้องปรบมือให้กับพี่น้องที่ทำภารกิจวันนี้ดีเยี่ยมไม่มีอะไรติดขัดครับปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ทีนี้ ก็ต้องเรียนพี่น้องต่อยกระดับต่อครับ หลังจากที่เราไปยื่นหนังสือทั้งหมดแล้ว เราก็จะรอวันจันทร์ นะครับ ที่เราไปยื่นหนังสือวันนี้ที่ ไปขอให้ป๋าช่วยชี้แนะแนวทางให้ตุลาการ ทีนี้ในระหว่างนี้มันจะเกิดสูญญากาศ วันจันทร์ปั๊บเนี่ยนะครับพี่น้อง เราจะไปที่ทีนี้เราจะไปที่ไหนครับไปที่สำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
อันนี้เราไม่ได้ไปทำอะไรครับไปให้กำลังใจบอกว่า นายกครับลุยได้เลย จะทำอะไรลุยเลย
ฮะ
มันเกิดความชอบธรรมกับเราแล้วไม่ต้องรอ
ครับ
เห็นไหมฮะ
เพราะอย่างนี้ฮะ เพราะว่าเราไปยื่นให้พลเอกเปรมแล้วนะ คุณอ้างว่าคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง ถ้าคุณไม่พิจารณาภายในวันสองวันนี้ เราก็มีความชอบธรรมที่จะไปบอกว่าในเมื่อขนาดพลเอกเปรมติณสูลานนท์หัวหน้าคณะรัฐประหารเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปที่สำนักนายกนะครับแล้วก็จะไปบอกว่าตกลงแล้วเนี่ย บ้านเมืองขนาดนี้ตุลาการขนาดนี้เนี่ยใครกันแน่ที่มีอำนาจในการจัดการกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้เด็ดขาดมาเลยถ้าหน่วยงานราชการรัฐบาลไม่ทำหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองเป็นแค่หัวหลักหัวตออย่างเดียวถ้าอย่างนั้นประชาชนจะทำเองนะฮะ เป็นต่อ
นี่คือขั้นตอน
ฮะ
ต่อจากนั้นครับหลังวันที่13นะครับ
ครับ
เราจะไปยื่นที่สภา บอกว่าสภา นะประธานสภาทุกท่าน ไม่ต้องไปฟังเสียงพวกโจรกระจอกอีกต่อไปแล้ว
ฮะ ครับ
แก้และก็ลุยหน้านะเดินไปข้างหน้า เขียนรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนขึ้นมาใหม่ได้เลย
นะฮะ ต้องแบบนี้ฮะ คือในเมื่อเราให้ทุกอย่างแล้ว ทีนี้สภามีหน้าที่ที่จะต้องฟังประชาชนแล้วนะ ก็ในเมื่อตุลาการมันไม่ทำ นะครับกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยไม่ช่วยกัน ถ้าอย่างนั้นเวลากูทำมึงอย่ามาขวางนะเพราะฉะนั้นสภาดำเนินการต่อไม่ต้องไปฟังเสียงมันไม่ว่าใครก็แล้วแต่ตัดสินอยู่ที่ประชาชนเท่านั้นพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ทีนี้ตอนที่เราจะไปสภาก็ดีจะไปทำเนียบก็ดี
ครับ
พี่น้องที่อยู่ทางบ้านวันนั้นต้องออกมาให้พืช
ทั้งหมดเลยฮะ
ทั้งหมดครับต้องออกมานี่เป็นการสนับสนุนให้เดินหน้า
ครับ
นะวันที่เราออกมาจัดการกับตุลาการจัดการกับโจรเนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องมากแต่วันที่เราไปสนับสนุนเราต้องออกมาให้มืดฟ้ามัวดินเท่านั้นพี่น้อง
ครับ
มันจะเกิดความชอบธรรม
ครับ
ในระบอบประชาธิปไตย โดยภาคประชาชนจัดการเองครับพี่น้อง
ครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องจะเห็นนะครับว่าขั้นตอน1 2 3เราทำมาหมดแล้วไปยื่นให้จรัญไปยื่นให้วสันต์ ไปยื่นให้นะครับสำนักนายกไปยื่นให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์แล้วก็ไปยื่นให้รัฐบาล นี่คือครบกระบวนการแล้ว นะครับทีนี้มันก็เป็นเวลาของประชาชนว่ากูได้บอกมึงหมดทุกอย่างแล้วนะได้ไปหาทุกคนแล้วนะกระบวนการครบถ้วนหมดแล้วนะครับที่หลายคนอาจงงขนาดสื่อมวลชนยังงงแล้วพวกมึงทำอะไรของมึงเนี่ย นี่คือการล้อมกรอบทั้งหมดแล้ว ทางออกทุกอย่างถูกบล็อกหมดแล้ว ถามว่าณขณะนี้ทางเดียวเท่านั้นคือใช้อำนาจประชาชน ถ้าจะทำมีอีกวิธีหนึ่งจะไปขอให้รัฐบาลงั้นทำประชามติเลย ยุบศาลรัฐธรรมนูญเอาอย่างเดียวเลยฮะเอาออกไปเลย ผ่านประชามติมันจะได้ไม่ต้องมาปากมากกันมันจะได้ไม่ต้องมาพูด อันนี้คือหนทางสุดท้ายให้รัฐบาลชี้ทางให้ประชาชนว่าจะเอาแบบไหนชี้ทางให้ประเทศครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกลัวที่สุดก็คือประชามติและกลัวการยกเลิกมาตรา309ที่สุดไอ้นั่นละหัวใจของพวกมันที่มันอ้างอยู่ทุกวันนี้พ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ทางบ้าน คนที่ฟังอยู่ทางหน้าเว็บคนที่อยู่ต่างประเทศ หัวใจสุดท้ายคือวันที่13เราจะดำเนินการอย่างที่เราบอกกระบวนการครบถ้วนแล้วนี่คือสิ่งที่เราวาง1 2 3เอาไว้เพราะฉะนั้นวันที่13คือวันเส้นตายของพวกเราที่จะดำเนินการในภาคประชาชนอย่างสมบูรณ์แบบของเรา
จึงกราบเรียนให้พี่น้องได้ทราบและเข้าใจ เราทำหน้าที่ประชาชนแต่เก่งมากๆตรงที่เราทำเหมือนหลักสากลเปรียบ
ครับ ฮะ ครับ
ทั่วโลกเขาก็ทำแบบเราครับ
ฮะ
นะเราเนี่ยไม่เลือกตุรกี ลิเบียเราไม่เลือกแต่เราเลือกแบบประเทศที่เจริญแล้วแล้วต่อจากนี้ไปมึงจะมาเสือกว่าประชาชนโง่เนี่ยพวกมึงควายต่างหากล่ะ
ผมเนี่ยยังแค้นใจไม่หายที่ว่าวสันต์สร้อยพิสุทธิ์บอกว่าประชาชนไม่รู้เรื่อง ก็เนี่ยกูรู้เรื่องไหมขั้นตอนกูผ่านหมดแล้วอะ แล้วดำเนินการหมดแล้ว ทีนี้มึงจะเอาปัญญาไหนมาสู้กับกูมึงจะเอาปัญญาไหนมาตั้งข้ออ้างกับกูฮะ หมดความชอบธรรมของตัวเองทันทีฮะที่เราดำเนินการไปอยู่นี่แหละฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองพลเอกเปรมติณสูลานนท์นั้นหมายความว่ากองทัพนะ ผมยื่นผ่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ก็เท่ากับว่ายื่นผ่านกองทัพว่าตอบไหม หาทางออกให้ได้ไหมถ้าพลเอกไม่ตอบถ้าพลเอกเปรมติณสูลานนท์ไม่ตอบก็หมาเลยนะฮะชั่วโมงนี้ต้องตอบเท่านั้นฮะ ต้องตอบประชาชนว่าตกลงจะสั่งสอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังไงจะเอายังไงว่ามาจะบวกหรือจะลบก็ให้มันชัดเจนมา หลังจากขั้นตอนนี้ถ้าหากไม่ตอบผมก็ได้รับความชอบธรรมให้ไปหารัฐบาลแล้วนะฮะ เมื่อรัฐบาลตอนนี้ให้รัฐบาลตัดสินถ้ารัฐบาลบอกงั้นทำประชามติงั้นก็เข้าทางตีนพวกเราแล้วฮะเรียบร้อยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแม่งออกอย่างเดียวฮะ
เห็นไหม
เห็นไหมฮะขั้นตอน
ทุกอย่าง
นะ ครับ
ประชาชนมีแต่รับกับรับ
ครับ
มีแต่ได้กับได้ผมบอกแล้ว
ฮะ
ชนะอย่างเดียวเท่านั้นครับพี่น้อง
ครับ เพียงแค่บางอย่างผมเปิดเผยกันไม่ได้ ผมก็เป็นขั้นตอนตามสเต็ปของผมบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้นี่แหละครับคือสาเหตุทำไมถึงต้องไปบ้านพลเอกเปรมเพราะพลเอกเปรมคือตัวแทนของทหารนั่นหมายความยื่นให้ทหารเรียบร้อยแล้วนะพวกคุณพิจารณานะคุณยอมรับในพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยเป็นหัวหน้าพวกคุณเพราะฉะนั้นพลเอกเปรมต้องตอบเมื่อพลเอกเปรมตอบหรือไม่ตอบก็แล้วแต่ถือได้บอกกันแล้วเมื่อบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือหน้าที่นะครับของฝ่ายบริหารคือรัฐบาล ที่พวกเราเลือกขึ้นไป
ครับพี่หนุ่ม
ครับ
รู้สึกว่าพี่น้องจะสบายใจได้แล้วมีแท่งน้ำมาลงให้ใช้น้ำกันอย่างเต็มที่
รดน้ำฮะ เยี่ยมฮะตบมือให้หน่อยฮะ
เห็นไหม นี่คือสิ่งที่เราทำดีเห็นไหมนี่แหละครับ
ครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ต่อจากนี้จะมาอยู่กันที่นี่น้ำใช้ไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ
เห็นไหมครับ
ฮะ
นี่แหละครับ เราทำดีสิ่งที่ดีก็ตามมา
ครับ
เราไม่ได้ทำความระยำเหมือนพวกมันนี่
ฮะ
นะครับนี่คือการส่งดาบ
ครับ
เขาบอกว่าธรณีนี่เป็นพยานเมื่อวานเราจุดธูปบอกพระแม่ธรณีบอกเจ้าที่แล้ว
ฮะ
ธรณีนี่เป็นพยานแล้วก็ศิษย์มีอาจารย์หนึ่งบ้าง เราบ่ผิดนะดาบที่ตุลาการส่งมาให้เราครั้งแรกแจ้งจับวันนี้ดาบนั้นกำลังจะคืนสนองเห็นไหมฮะ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดพลเอกเปรมรับหนังสือแล้วไม่ตอบก็ไม่ได้ต้องตอบฮะ ถ้าไม่ตอบก็เสียหายถ้าไม่ตอบก็สร้างความชอบธรรมให้กับประชาชนนะอันนี้เราถือว่าเราทำอย่างนี้นะฮะ คุณจะอะไรก็แล้วแต่วันนี้เนี่ยเรามีความชอบธรรมแบบสมบูรณ์แบบตามขั้นตอนของพวกเราแล้ว แล้วผมเรียนพ่อแม่ที่พี่น้องที่อยู่ทางเว็บไซต์นะครับหรือว่าทางอยู่ในโลกไซเบอร์นี่คือขั้นตอนนะแล้วขั้นตอนสุดท้ายมันไปสู่นะครับขอบคุณมากเลยฮะไปสู่ประชามติเท่านั้นละพ่อแม่พี่น้องเราจบแล้วเราชนะแล้วไอ้นี่ออกทันทีฮะ ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลยฮะออกทันที มีหนำซ้ำยังล่ารายชื่ออีก 50,000 รายชื่อถอดถอนซ้ำไปอีกฮะคือยกเลิกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปเลยฮะ เราใช้วิธีนี้แหละฮะหอกมันต้องทิ่มแทงมันเองมันดูแลกฎหมายแล้วก็เอากฎหมายละแทงมันเพราะกฎหมายประชามติสามารถออกได้โดยรัฐบาลเป็นนโยบายของรัฐบาลทำได้ครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ชัดเจนมากที่สุดครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยร่วมมือร่วมแรงร่วมใจวันที่13วันที่12 13ผมขอกำลังพี่น้องจากทั่วประเทศไม่ว่าท่านจะอยู่ในจังหวัดไหนไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่มาร่วมกันในวันที่13ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ให้เป็นกระแสของมหาชนคนประชาธิปไตยทั้งหมดครับที่เรียกร้องความเป็นธรรมร่วมกัน นะฮะ
คือวันนั้นเนี่ยเราต้องออกมาแสดงพลังอันยิ่งใหญ่16 ล้านเสียงที่เราบอกว่าเรามี16 ล้านต้องออกมาให้เกือบหมดเลย
ครับ
และให้พืชมืดฟ้ามัวดินว่าเราจะสนับสนุนให้รัฐบาลและฝ่ายนิติบัญญัติเลิก
ฮะ
รัฐธรรมนูญฉบับ2550แล้วเขียนฉบับของประชาชนขึ้นมาใหม่ทันที
ครับ รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างรถอะไรฮะ ใครที่จอดอยู่ริมตรงทางเส้นกลางนี้ครับช่วยไปขยับมอเตอร์ไซค์ทีฮะมอเตอร์ไซค์ของท่านจอดขวางอยู่รถขยับออกไปไม่ได้รถน้ำมานะฮะ
ครับ ผมเห็นแท้งน้ำมาแล้วผมก็
ครับ ชื่นใจ
ชื่นใจฮะอย่างน้อยเนี่ยฮะผมก็จะได้มีโอกาสครับได้อาบน้ำอาบท่าบ้าง
ฮะ ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กนะที่ประสานงานให้ฮะขอบคุณอย่างมากฮะครับ
และขอบคุณไปยังนะ เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เห็นดีด้วยนี่คือการพัฒนาประชาธิปไตยนะพี่หนุ่ม
ส่วนไหน ครับ ครับ ฮะ
นะ
เริ่มจะรู้กันละว่ามันมีฮะ
ใช่ จริงๆแล้วก็รู้อยู่ว่าผู้ว่าเนี่ยเป็นผู้ว่าใคร
เริ่ม ใช่ฮะ
แสดงว่าผู้ว่าก็เริ่มเข้าใจประชาชนแล้ว
ครับ อ้าวห้องน้ำเพิ่มอีก2 คันเอาผู้ว่าได้ยินแล้วบอกด้วยนะฮะ
เอาเจ้าหน้าที่นะ
ครับ
กลับไปแล้วไปบอกเอาห้องน้ำมาเพิ่มอีก2 คัน
ฮะ
นะครับ ทีนี้จะอยู่กันแบบสุขสบายแหละครับ
ครับ
นะฮะ นี่ก็คือผมจึงบอกกับพี่น้องว่าสิ่งที่พี่น้องเดินกันมาเนี่ยถ้าวันนี้นับแล้วก็ประมาณ20
แม่ ครับ
กว่าวันพี่หนุ่ม
ใช่ฮะ
20 กว่าวันเราทำได้ขนาดนี้โอ้โห ไม่ปรบมือไม่ให้รางวัลประชาชน
สุดยอด
มันไม่ได้ฮะต้องปรบมือให้ฮะต้องปรบมือให้ครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงฮะ ครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ คือไม่รู้ว่าจะมาจากความละอายใจ ม็อบที่อยู่สนามหลวงยังไม่ได้คิดตีนพวกเราเลยฮะเสือกเอารถห้องน้ำไป4 คันฮะ เอาน้ำมาบริการอย่างดีฮะแม่งก็สองมาตรฐานเลยฮะของเรานี่คนเยอะกว่า กับมีแค่นี้รถห้องน้ำคันเดียวคุณพี่ที่มาบอกเมื่อกี้นี้ถูกต้องแล้วฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นขอรถห้องน้ำเอาไม่ต้องเยอะขออีก2 คันแล้วกันฮะ
ครับแค่นั้นพอ
นะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขอเกินเหตุนะฮะ
ฮะ
นะครับ เอาขอเต็นท์อีกฮะเอาฮะขอเต็นท์นี่ต้องขอสปอนเซอร์แล้วล่ะฮะ
คือ นี่
เนาะ
ผมว่าถ้าจะขอเต็นท์ขอห้องน้ำ ขอบ้านมาอยู่กันตรงนี้เลยดีกว่ามั้ง
<laughs> ครับ
มันจะได้รู้แล้วรู้รอดไป
เนาะ ฮะ
จัดสรรกันเอาเลยเนี่ยวัดกันเอาเลยเป็นตารางตาราง
ครับ
นะ นี่แหละครับผมจึงบอกว่า ฟ้ามีใจเขาเรียกว่าสวรรค์มีตา
ฮะ
จริงๆเขาต้องบอกว่าฟ้ามีตาสวรรค์มีใจแต่วันนี้ฟ้ามีใจสวรรค์มีตา
ฮะ
นะครับเพราะว่าสิ่งที่ส่งมาให้นั้นเขาบอกว่าเป็นสวรรค์ อันวิเศษที่ส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าพี่น้องประชาชนตลอดมาสร้างแต่คุณงามความดีและทำแต่คุณงามความดีจึงได้ในสิ่งที่ดีนะครับ
ฮะ ครับ
ผมจึงกราบเรียนว่า มารก็คืออมาตย์
ฮะ
พวกนี้ถึงวันเวลาแล้วต้องล่มสลาย
ครับ ฮะ
ต่อจากนี้ไป มันเป็นภาคประชาชนที่จะได้รับอิสรภาพ โอกาส และสิ่งที่ประชาชนต้องการนั่นก็คืออำนาจต้องคืนใส่มือพี่น้องประชาชนพี่น้องมีอำนาจเท่ากับมีดาบทีนี้พอมีดาบแล้วท่านอยากจะฟันหัวหมาท่านก็เลือกฟันเอา
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านแล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์นะครับเราก็เตรียมรองรับพ่อแม่พี่น้องพ่อหลายท่านที่โทรมาแล้วว่า เดี๋ยววันศุกร์เนี่ยนะครับจะมากันให้พรึบแล้วก็พูดง่ายๆว่าให้พวกเราช่วยเตรียมห้องน้ำรองรับด้วย
ฮะ ครับ
เพราะว่าจากหลายจังหวัดเนี่ยเสาร์อาทิตย์เขาหยุดแล้วเขาก็จะมาร่วมสมทบกับเราด้วยนะครับ
ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยนะครับก็ให้พี่น้องของพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับที่อยู่ที่นี่ที่รู้ชัยภูมิอย่างดีแล้วเนี่ย
ครับ
ช่วยแนะนำหรือช่วยบอกว่าเฮ้ยข้าวกินตรงนี้นะจะห้องน้ำอยู่ตรงไหนก็ช่วยแนะนำกันไปฮะเพราะว่าบางท่านมาแล้วจะไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยแนะนำกันนิดนึง
ครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ต้องขอบคุณพี่สมชาตินะครับธนกิจนาคบรรจง
ฮะ
ที่ให้ที่พักนะครับกับพี่น้องที่มาจากโคราชนะครับกว่า 300 คน
อืม โอ้โห
ไปพักที่นะครับศูนย์ฝึกฝีมือแรงงานที่
ที่คลองสี่
คลองสี่นะฮะขอบคุณอย่างมากครับตบมือให้ด้วยครับนะฮะ
ฮะ เพราะว่าเป็น ส่วนหนึ่งเป็นคณะกรรมการและเป็นคณะของกวป.
ครับ
พี่น้องเดินทางมาเหนื่อยๆก็ได้ที่พักที่อยู่ที่อาศัย
ใช่ฮะ
ทีนี้ผมก็อยากเรียนพี่น้องอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นั่นก็คือพี่น้องที่มีจิตใจอาสาเข้ามาดูแลความปลอดภัยของพี่น้อง
ครับ
หนึ่งนะผมไม่ได้ห้ามแต่ผมขอร้องอย่าดื่มสุรา
ครับห้ามเด็ดขาดครับอันนี้ขอห้ามดีกว่าเพื่อความสงบเรียบร้อยของที่นี่
นะ อย่าดื่มสุรากันครับ
ถ้าท่านไหนนะครับดื่มสุรานะครับในนี้เราไม่อยากให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ให้ทำหน้าที่ของ
ครับ
Defender นะฮะ
ฮะ
ครับเราจะคัดออกจาก Defender ทันทีถ้าท่านดื่มเหล้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ในการมาอาสาช่วยดูแลกันเนี่ยหนึ่งก็คือต้องไม่มีเรื่องนี้แล้วที่ชุมนุมครับ
คือพี่หนุ่ม ถ้าผู้ที่ดูแลความปลอดภัย
ครับ
ไปดื่มเหล้าหรือว่าไปดื่มสุราแล้วผมถามว่า
มันจะดูปลอดภัยได้
จะไปดูแลพี่น้องได้ยังไง
ตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
คืออย่างนี้ไง
ครับ ใช่ไหม
คือต้องเข้าใจนะอย่างพวกผมเนี่ยผมไม่ดื่มเรื่องของมึนเมา
ครับ ฮะ ฮะ
ผมจะดื่มแต่เรื่องพวก เป็นเรื่องของความรักเนี่ยอะไร <laughs> ดื่ม
ครับเอา นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แหมยิ้มกันใหญ่ฮะ เอาเป็นว่า ก็ช่วยกันดูแลนะครับสถานที่แห่งนี้กันด้วยเพราะว่ามันเป็นของทุกท่านและก็อันนี้ก็เงินภาษีของเราฮะเรามีสิทธิ์ที่จะมาตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยช่วยดูแลสอดส่องดูแลความปลอดภัยให้ด้วยนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
เอาละฮะเดี๋ยวผมรบกวนเจ้าหน้าที่ที่เอาแท้งมาไว้ตรงนี้เอาไปไว้ริมถนนทั้งหมดเลยฮะ
ฮะ
ริมด้านนอกริมด้านตรงที่รถจอดอยู่นั่นแหละฮะนะครับ
เอาไว้ที่ข้างๆไอ้ท่อฮะท่อฮะ
ข้างๆ หรือไว้เอาไว้ตรงหน้าป้ายนี่ก็ได้ครับทั้งหมดก็ได้ฮะ
ครับผม
ครับเอาไว้ใกล้ๆท่อจะดีที่สุดฮะนะครับ
เพราะว่าเวลาเราใช้น้ำจะได้ไหลลงท่อครับนะ
ครับเดี๋ยวมันจะเติมยากไงครับก็คือเอาไว้ติดขอบถนนแล้วครับเจ้าหน้าที่ช่วยยกไปที่เดิมนิดหนึ่ง
ครับ แล้วเราต้องดูแลด้วยนะ
ช่วยยกไป ครับ
แท้งเนี่ยนะแท้งน้ำ
ฮะ
แล้วก็กองน้ำดื่ม
เอา
แล้วเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยต้องดูแลเป็นจุดเป็นจุด
เดี๋ย วผมขออนุญาตไปดูก่อนดีกว่าโอเคครับ
นะ ครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องที่จะเดินทางมาในยามค่ำคืนเนี่ยถ้ามีเต็นท์ เคยไปตามเขาป่ะฮะ
ปิกนิกไปปิกนิก
เต็นท์ปิกนิกเนี่ยนำมาด้วย คือไม่อะไรหรอกถ้าท่านนำมาเนี่ยผมจะได้อาศัยนอนด้วย
<laughs> เอาไม่บอกเบอร์ห้องแล้วเหรอน้อง
คือไม่คือถ้ามีเต็นท์เนี่ยผมจะได้เข้าเต็นท์นี้ทะลุเต็นท์นั้น
ว่าไปว่าไปว่าไป
คือที่เข้าไปเนี่ยเข้าไปดูแลความเรียบร้อย
<laughs> อ่า
เพราะว่าจะมีงู
อ่า
ไอ้ผมเนี่ยเป็นตัวจับงู
<laughs>
ผมมันเป็นพญานาค
เอาจะพองูเลยตัวจริงเอา
เอา โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวดึกๆนะประมาณ
ค่ะ
3 ทุ่มเราพบกันครับขอบคุณมากครับ
ปรบมือนะคะให้หนุ่มโคราชแล้วก็คุณศรรักของเรานะคะ แหมสุดยอดจริงๆนะมีหยอดนิดหยอดหน่อยนะคะพี่น้องนะคะคืออย่างนี้นะคะคือทางกทมนะคะก็ได้เอาถังน้ำมาให้เราเนี่ย20 ถังนะคะ